สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับลด สี่สิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ ดีเซล ปรับขึ้น ห้าสิบ สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบสามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบห้าบาทสามสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบห้าบาทสามสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสามบาทสามสิบเก้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์